สวัสดีที่สุผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด มาหอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นำมาหอดบ้านของช่างคม งวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่ง เลือกจับคู่ว่าเขา ไปทางใดเนาะอยู่ทางใดเนาะเฮียนหลังใดเนาะ โอ้พุ่นน่ะ โอ้ หน้าแรกหน้าฝนก็บ่ได้หยุดบ่ได้เศร้าตัวนี้ช่างคมนี่ หน้าหน้าก็เฮ็ด โอ้ โอ้ เลขสร้างไฟก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเรียบร้อย
แต่บ่าวเขายังมาเลยหาเหล็กทางไฟ
อืมเลขเพิ่นนั่น งวดที่แล้วนี่เขาบ่เลขเพิ่น ฮะ เลขอันอันที่ว่า
ทั้งบนทั้งล่างไหม
ปาดเขาทั้งหมดทั้งรางพุ่นน่ะ เออเลขเพิ่นไปบวงสรวงอยู่ไสนี่ ฮะ เพิ่นไปทำพิธีบวงสรวงอยู่ไส
เฮียนเพิ่นเนี่ย
โอ้ยจอดผู้ตารอเฮียนพันนั่นล่ะ
ปาดเขา
ให้ตลอดปี
ให้ตลอดปี
อ่า
ปาดคือมาบอกซ่าแท้
ได้ได้ผมมาหาจักเทียแล้วมันจะโทษทางอากาศ
โอ้
มันก็เป็นเลขพื้นก็อยากปล่อยของเพิ่นไป
โอ้ย ให้รอมันสิเป็นหยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอา เอาคือวิ อันมันน่ะอันมันบ่มีแดด
มาเมื่อวานมันสิได้ผู้เดียวมามื้อนี้ได้สอง
โอ้คันมามื้ออันคันมามื้อนี้ได้เลขฝากพร้อม
แผ่นเลย ว่าไปเขียนให้คือเก่าเหรอวะ
โอ้ให้อันเข้าคู่งวดสิ
ว้ายงวดมื้อนึงก็ศูนย์หกสามเนี่ย
ที่ได้มาจากที่ขึ้นนะบัว
อืม
ซอยเอาบาน
ว่าก็แม่นน่ะเนาะ
อ่า บ่าวเฒ่ามาแล้วก็เขียนใส่กระดาษสองใบ ทั้งของเพิ่นทั้งของข่อยสินะ
อืม
เจ้าก็ต้องเฮ็ดสองใบคือกันให้เพิ่นให้เพิ่นดังนำคือกันนะ
โอ้ย เออโอ้เพิ่นอยู่อันเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮียนเพิ่นติ
ครับมือมือมือว่านเพิ่นยกศาล
โอ้เพิ่นยกศาล
เออเพิ่นขอจน ยกศาลให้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 พญานาคเพิ่นว่า
ให้ อืม
เออ
คนบ้านนี่บ่
นั่นแหม่ สร้างไฟนั่น
บ่นั่นล่ะอันบ้านเพิ่นอยู่นี่บ่
บ่แล้วอยู่บ้านดอน
อ๋อ เอานางแม่ เนี่ยน้องนางแม่
เอา เปิดกล้องแล้ววะเดี๋ยว
เปิดแล้วก็คุยกันไปสนทนากันไปก็สั่นมันสิรู้เรื่องบอกขั้นบ่นั่น
บ่
เออว่าเลขเพิ่นเข้าคู่งวดคู่งวดก็สั่นสิรู้ได้ยังไงว่ามาจากไส
โอ้
ก็เว้ากันไปคุยกันไปตัวเนาะแม่นบ่สั่น
ครับ อ่า
เออก็สั่น เอฟ ซี ก็บ่รู้ตัวว่าเลขว่ามาจากใดไสใดมาจากไส
อ่า อ่า
เป็นอย่างไรคือเขาบนเขาล่างก็เจ้าก็สิได้รู้ตัวเนาะแม่นบ่สั่น
อ่า อ่า
คันเฮาบ่ถามบ่บ่ถามกัน
แม่นอยู่
อืมโอ้เพิ่นได้ได้คู่งวดดิ
สูงอ่ะ งวดก้อนเพิ่นก็ได้
เออ
งวดนี้เพิ่นยังได้หลายงวดบางนึงนี่
งวดนึงอ่ะนะ
อ่าทั้งบนทั้งล่างซ้ำกันแล้วกับอยู่บ้านบาก
อืมเพิ่นขอคู่งวดบ่นี่
ครับสูงอ่ะ
ขอทุกงวด
อ่า
อยู่บ้านอยู่บ้านดอนเนี่ยอยู่ทางไหนบ้านดอนนี่
อ่า
เนี่ยอยู่ทางไหน
ก็มาหาผมดิเพิ่นก็เฮ็ดงานนำผมอยู่
อืมเฮ็ดงานนำกัน
ครับ
อยากไปเห็นตอนมันไปขอนะ
โอ้ยเพิ่นก็ เลี้ยงยามใดบุญ เพิ่นสิเลี้ยงแต่วันพุธคือกันกับอันนั้นนะ
โอ้คิดโอ้โอ้คิดเลี้ยงเลี้ยงปั้นพุทธคือยังดอนปูตานี่
ครับ ที่ดอนปูตานี่
อ่ะเอามาเอาเอาของพ่อสร้างบ่นี่
นะมา
เขียนเขียนใส่สองใบก็ได้โอ้ยอ้าวเริ่มเสื่อน
อย่างอีก
ไม่จีที่บาทมิตรแดงที่บาทนี่
อ้าวเขียวมี
เขียวมีบ่ เอ้า ขี่รถไก่มาลืมเตาว่านนี่เด้
โอ้กลับขึ้นไปซื้อแล้ว หมองเขาละเห็นบ่ร้านมันนอกๆ
โอ้ร้านนอกๆกันน่ะ
นาเฮียนฝรั่งนะ
อืม
ที่ หลังหลังนั้นละเช่าบาท ที่ผมไปซื้อให้นะ ใครอยู่มาก่อนส่องไงอยู่ส่องไงว่าที่เขาเฮือนได้เหมือน
อืมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเอาจังไดก็เอาซองน้อยไปก่อน
ครับ
ซองน้อยมากก่อนกับเบิ่งซองน้อยนำแน่
เพราะว่า ส่องไงจะมาเอาเรียกสร้างไฟ
อ๋อ
ก็บริษัทประใดได้ครับสวมันอันนี้
เออบ่เป็นโอ้ยสัตว์อยู่ดอก
สวมันบ่อยากออก วิ่งหนึ่งกับสอง
อืม วิ่งหนึ่งกับสอง
ครับ
ก็คือโทรมาว่านอันนี้มักมักสิบแปดเบิ่งพอสร้างคือมีติดแปดบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่
นั่นเด้สกอ
โอ้ เอ้า
ฮะ
คือขาม
ขามยัง
โอ้เลขโอ้เลขวินบ่มีแปด
ครับเลขวินมันบ่มีแปดนะครับ
โอ้เลขวินบ่มีแปด
มีแต่ห้ามีแต่หกกับเจ็ด
อืม โอ้โอ้เลขวินห้าหกเจ็ด
แต่ว่า ครับ
โอ้มันบ่ถึงแปด
ครับ
บนล่าง
ไอ้ ถ้าเอาไปหอดแปดมันที่หลายตัว
อืม
แต่นี่ก็ยังว่าหลายอยู่
บ่หลายดอกมีตัวเด่นตัวเด่นอยู่
ครับเน้นหลักหนึ่งแล้วผม แต่ว่าคำนวณย่ำไหนมันมัก มาแต่สิบหกไหม
อืม
ก็เลยเน้นสิบหกกับ ก็เลยกลับหัวสิบหกเป็นสิบเก้า
โอ้กลับหัว
ครับ มันบ่มาจักเทียแม่สิบห้าตัวมักย่ำใด มันมา
ตัวมักตัวมักมามา
อ่า มาแต่ตัวล่องล่องสิบหก
มาตัวตัวกันตัวร่อง
ครับ
โอ้เขียนไว้แล้ว
ครับ
ท่าสีแต่งหน้าให้พร้อม
โอ้ย
ล่างปูนอันล่างอันถุงปูนบ่มีใส่ล่างกระเบียง
ร่างกระดาษตัวครับไปหาขอเขามา
โอ้ย
ว่าสิบ่ดังก็สิดังมาอีกแล้วล่ะ
ตัวใดดัง
ว่ามันสิแทบเบิดสู่ตัวเลย
อืม
ว่าสิบ่ดังเลย ว่าสิปล่อยแบบ บ่คือหมู่ ผู้เขาเจ้า แม่นซุงวดก็ปล่อยมากคือกันเนาะ หนึ่งทับหก
สีแดงตัวตัวเน้น
นะครับเขียนตัวกันนะ
ตัวกัน
ครับ
อืมหนึ่งตัวกันหนึ่งเก้า
สามตัวกับแปดสองห้า นะครับ โอเค ก็อยากออกปันใดได้
เออเอาสีแดงชัดอยู่หรอก
หลักหนึ่งนี่เน้นมัดชูตัวเลย
อืม
เพราะว่าผมมักหนึ่งเนี่ย
เราพอสร้างจับไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเลขสร้างไฟมัน
ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี มันกี่ว่าขึ้นนั่นเห็นตัวเลขแท้
อ่า
มันหลายเทียหลายหลายเทียหลายคนเราก็จะว่า
อ๋อ
มีแต่โสกันบ่เห็นบ่โซ่ตัวเลขจักเทียว่าซั่น
อ๋อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ของสร้างคมบนราง
ครับ
เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนเลขติดเลขวิ่นนี่ก็เลขประกบเนาะ
ครับ
ห้าหกเจ็ด จับคู่กับมีห้าหนึ่ง เอ้ยหนึ่งห้า
อืม
หนึ่งหกสองห้าสองหก
ครับ
แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดตกกันก็คือหนึ่งเก้า ส่วนเลขสามตัวก็คือแปด สองห้าได้พี่น้องเด้อ
อันนี้สูตรไหม
สูตรไหมอันนี้อันนี้ตัวเน้นตัวเด่นเนาะสีแดงเนาะ
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่
นักหนึ่งนี่
ก็หลักหนึ่งเออโอเน้นติดหนึ่งเน้นติดหนึ่ง
ครับ
เน้นติดหนึ่ง
ถ้า มามักที่ผมจับคู่กะ หาใส่ก็ได้
หามาใส่ซุ่มนี่
ครับ
โอ้
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับโอ้หามาใส่หนึ่งกับสอง
ครับ
แต่ว่าเลขพอสร้างนี่
อ่ะ
โตโตมากบ่ออกแค่เทียมาเข้าแต่ตัวร่องนี่นี่ซุ่มนี่ระวังได้นี่ระวังได้นี่
อ่ะ อ่ะ ครับ
ระวังได้ตัวกันตัวร่องนี่
<laughs>
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวที่นี่มาเบิ่งเลขกันเพิ่นทำพิธีขอบัตรเนาะเขาคู่งวดเนาะ
ครับ
งวดมื้อนึงกับเขาทั้งหมดทั้งราง
อืม
เอาสีแดงลงไปยัง
นี่เด้
มันจังชัด พอสร้างเขียนคือเก่าน่ะ
มา
เอา เอาสีแดงก็ได้
สีแดงได้ปะ
สีแดงได้ก็ได้ มือยังดอกสี
อืม
เลขสร้างไฟแบบนี้
อืม
งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง
หกสี่หกบ่ หรือสร้างเสีย หกสี่หกบ่
อืม
สี่หกสี่
สี่หกสี่เขียนใส่ไม้ก็ได้ลงล่างก็ได้
เนาะ
เออบ่ต้องอันอันอันบ่ต้องอันลบออก เพิ่นได้ชุดเดียวนี่บ่
ครับ
ชุดเดียวหางเดียวนี่
หางเดียวแต่ว่าให้อันนี้ยังอันเอาไหม
ให้วิ่นเอา
วิ่นเอา
วิ่นเอา
เออ
หกสี่สี่
มันยังไงตัวนี้
หกสี่สี่หกหรือว่า
อืม
สี่สี่เนาะ
อืม
เออแล้วแต่ดิ
อืม ซีซีก็ได้ตัว
เออ
นี่
ก็เท่านั้นแล้วขั้นตัดให้ก็สี่สี่มันก็ตัดได้สามประตู
อืม อ่ายังซื้อไง
เออมันบ่ได้หกประตูเด้มันสามประตู ก็ หกสี่สี่หกแล้วก็ หกสี่สี่หก
อืม
เลขสร้างไฟเนาะว่ามันนึงกับเขาทั้งหมดทั้งราง
ตัวจริงเนี่ยสีเขียว
ฮะตัวจริงแบบไหน
อันอันนี้เขียนผิดแม่นี่ นี่
เออ เออ
สีเขียวคือตัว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 
ตัวสีตัวสีเขียวนี่คือตัวถือก
ครับ
ตัวนี้เขียนผิดที่แรกเนาะแต่ก็บ่ต้องลบออก
ครับเขียน อ่าบ่ได้ลบเด้
เอาไว้จังซี่แล้วมันก็
อ่า
มันบ่แน่เด้มันก็เลขตัวเดียวคือเก้าสี่หกหกสี่น่ะ
ครับ อ่า
เนาะสี่หกหกสี่
เพียงแต่มันเพิ่มหกสองตัว
แล้วก็สี่สี่ อ่าแม่น
แต่ว่าตัวจริงกับตัวนี้
อืม มันนี่ อันระวังอันระวังมันสิกลับหัวอีกเด้อนี่เด้อ
เป็นเก้า
เป็นเก้าเก้าสี่
อ่าเจ้าเจ้าก็เขียนเอาตัว
แม่นบ่ บ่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 เขียนให้ที่มัน
เก้า เก้าสี่เก้า
ให้ที่มันกลับหัวเอา
เออสี่เก้าสี่ก็ได้ตัว
อ่าสี่เก้าสี่
อ่า อ่า
แล้วแต่กี่ว่าเอาแม่นบ่
อ่า อ่า
แล้วแต่ความมักของคนที่ลางคน
อ่า
แม่นสิจังไดก็คันคนบ่มักเฮ็ดจังไดก็บ่กลับแม่นบ่
ครับ
เอออันคันเขาเจ้าบ่มักคันบ่ตรงเลขในใจ
อ่า
เอาพอสร้างจับใส่กันครับเลขของพอสร้างหล่น จับเน็ตใส่กันสิก็ได้อัน เออเน็ตใส่กันให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา
ของสร้างไฟเพิ่นก็มีหางเดียว
เออของสร้างไฟเพิ่นมีหางเดียวก็มีซื้อมีซื้อไม่ยังดอกอันนี้ของสร้างคม
ครับ ครับ ครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ อันนี้เพิ่นทำพิธีขอเพิ่นถือคู่งวดนี่แม่นบ่ของสร้างไฟงวดนึงเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ ครับ
อืมเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อมันมาแห้งๆปังๆกัน
เลขฝันเพิ่นก็สิบเก้าคือกันเด้เก้าของผม
ฮะ ฮะ
เลขฝันเพิ่น
เลขฝันเพิ่นก็ได้สิบเก้าอีก
ครับ
โอ้คือมาตรงกับตัวกันเลยนี่
ครับ
เนาะ โอ้แสดงว่าเราซื้อแล้วเราฝันดีอยู่ที่เห็นบ่
อืม
แม่นบ่ เราซื้อ
ฝันแล้วฝันดีอยู่ส่วนแล้วก็ว่าฝันดี
เราเราฝันดีพร้อมสิ อืม
เราเราบ่ค่อยซื้อหรอกเมียเราซื้อ
โอ้เมีย
ครับ
เออแม่นอยู่
อืม
ขั้นผู้ขอ
อืม
ผู้ขอผู้เฮ็ดนี่มันบ่อยากใครอยากเขาเนาะ
ครับ
ต้องให้ลูกให้เมียต้องให้ผู้อื่นนั่นบ่
ครับ
เลขมันยังบ่ผ่านยังเข้าดี ขั้นผู้ขอไปซื้อนี่ส่วนมากบ่ใครเข้าเนาะ
ครับสิบเก้าเจ้าก็เขียนลงอีกก็ได้เลขฝัน
โอ้เลขฝันเราสิบเก้าบ่
ครับ
เลขฝันเราติ
ครับ
สิบเก้าติ
ครับผม
มันก็ตรงกองสร้างคมนี่แหละ
ตรงอยู่
สิบเก้า
อืม
ขั้นกลับหัวก็คือ
ลงมาแต่ใช้มาทันยิงอยู่
บ่คือกันเด้ อันนี้ใหญ่กว่ากัน
อ่า
อันนี้เลขฝันเพิ่นสิบเก้าเนาะ
ครับ
เอาสีแดงเลยวันเนี้ย
อ่า อ่าเลขฝันเพิ่น
หกสี่สี่หกให้กลับหัวเอาเนาะ
ครับ
กลับหัวเอา อันนี้คือเลขฝันเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ครับ
บ่ต้องเขียนดอกเลขฝันเพราะว่าเขาเว้าอยู่
อ่า
เอาตามนี้พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักกับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ